สวัสดีครับ พบกับผมครับ สมศักดิ์ครับ ในคลิปนี้ ผมจะพามาดูผม หุงข้าว ด้วยเตาฟืนครับ เตาที่เห็นนี่ที่เห็นอยู่นี้ผมเป็น คนทำเองกับมือครับ เป็นเตาฟืนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม อันนี้ฟืนอันเล็ก ๆ ที่เตรียมไว้ครับ ผมจะใช้กระดาษทิชชู่ครับ จุ่มน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว จุดไฟ เดี๋ยวจะใช้ยางรถยนต์ที่ใช้แล้วครับเอามาตัดชิ้นเล็กๆก็ได้ครับผม อย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วฟืน ชิ้นเล็กๆ ใส่ โอเค เรียบร้อยครับ จุด ไฟเตาฟืนครับมาดูใกล้ๆหน่อยครับ นี่ ติดเตาครับ สองเตาคู่ครับ ฟืนครับ เตรียมพร้อมๆไว้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู การเอาซาวข้าวแล้วก็เอาข้าวใส่ซึ้งครับ ผมจะนึ่งข้าวนะครับ ด้วยเตาฟืน จริงผมก็ทำกันประจำทุกวันเลยครับ นี่ครับผมเอาข้าวใส่ ซาวมาเรียบร้อยแล้วภรรยาซาวเรียบร้อยแล้วครับนี่ภรรยา <laughs> เอาใส่ซึ้งเลย โอเค เดี๋ยวไปนำไปนึ่งกัน ไปดูกันครับ ก็เอาข้าวใส่ซึ้ง ใส่น้ำที่เตรียมไว้ ไฟกำลังลุกครับ ครับผม อันนี้ก็ หุงข้าวเตาฟืนด้วยกันนึ่งครับ ที่จริงเตาไฟฟ้าผมก็มีนะครับเตาแก๊สก็มีนะแต่ว่า วิถีชีวิต ที่ เปลี่ยนจาก ผมได้ศึกษาเรื่องราวชีวิต ผมก็เริ่มพาครอบครัว นำพาครอบครัวมา ร่วมกัน ช่วยกันประหยัด ส่วนหนึ่งก็ประหยัดเงินด้วยครับเป็นวิธีที่เรียกว่าพอเพียงด้วย อีกส่วนหนึ่งก็ช่วย เป็นการรักโลกทางอ้อมและก็ทางตรง ด้วยการประหยัดพลังงานไฟฟ้า แล้วเก็บฟืน ไม้แห้งเอามาใช้ เดี๋ยวไว้คอยดูตอนข้าวสุกกันอีกครับ ในขณะนึ่งข้าวเตาหนึ่ง พอดี ภรรยาบอกว่า จะทอดปลา อีกเตาหนึ่งให้จุดไฟให้อีกเตาหนึ่งครับเดี๋ยวดูจุดไฟอีกเตาหนึ่ง ตั้งกล้องนิดนึงครับ โอเค อีกเตาหนึ่งเราไม่ต้องจุดไฟใหม่นะฮะเอาไฟจากเตาเก่าเลยครับใส่ลงไปเลยครับ ก็เอาเศษฟืนเล็กๆใส่ลงไป อะไรนะ ฮะ เนี่ย นำฟืนมาใส่ นิดหน่อยใส่อันนี้ นิดหน่อยมาใส่อันนี้ อันนี้ เริ่มติดแล้วครับ เสียงข้าว เริ่มเดือดแล้ว เตาอันที่ผมทำนี่ครับ สองอันเนี่ย แต่ก่อนจะมาใช้เตาสองอันเนี้ยผมซื้อเตาจาก ที่รถมาขาย เตา ตามถนนเนี่ย พอใช้ไปสักพักหนึ่งเตาก็ได้ไม่นานเตาก็แตก เปลี่ยนเตาบ่อย ก็เลยมีความคิดว่าจะทำเตาใช้เอง ผมก็เลยมานั่งประดิษฐ์เตาสองลูกนี้ครับ ใช้เงินทุนไปประมาณ300กว่าบาท สองใบครับ แต่ว่าจะเปลือง ไม่มีรังผึ้งครับเตาที่ผมทำไม่ได้ใส่รังผึ้งไม่ได้ใส่ตะแกรงครับเป็นเตาฟืนธรรมดา ก็ดีก็ไฟแรงดี ไฟแรงแต่ว่าจะเปลืองฟืนหน่อยแบบนี้ แล้วก็เติมฟืนจากด้านข้างได้ครับ ก็จะเห็นนี่ไม้อยู่ด้านข้างนี้แล้วก็ใส่ด้านนี้ ครับ
คั่วเกลือ
ภรรยาผม จะทอดปลาครับเอากระทะมาตั้งไว้ครับจะไฟที่ก่อมาสักครู่นี้ ดูภรรยา <laughs> เอากัวเอา ขอ <laughs> โทษทีครับเอาเกลือมาคั่วในกระทะก่อนครับเพื่อไม่ให้ ปลาติดกระทะ ปลาที่ทอดเนี่ย เป็นปลาอะไรเนี่ย
ปลานิล
ไม่เป็นปลาเค็มหรือปลาสด
ปลานิลหมักเกลือ
เป็นปลานิลหมักเกลือครับซื้อมาจากหน้าร้านน้ำปั่นที่ไปขายน้ำปั่นกันในแต่ละวัน ดูฟืน ก็เอาฟืนออก เอาฟืนออกไปใส่เตาหุงข้าว ครับเรียบร้อย นำปลาลง กระทะทอด ทอดปลาด้วยนึ่งข้าวด้วยพร้อมกันครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนข้าวสุก กัน ว่า จะเป็นยังไงข้าวนึ่งเนี่ยอร่อยมากครับผม
ประมาณ30 นาที
ครับใช้เวลานึ่งประมาณ30นาทีนี่ใกล้แล้วครับเนี่ยเริ่มใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวพอสุกแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผม ครับผม หลังจากที่ นึ่งข้าวไว้ ตอนนี้ ปลาก็ทอดเสร็จไปแล้วครับ มาดูข้าวที่นึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกัน เดี๋ยวก่อนเปิดดู หม้อกันครับ สีขาวหรือสีดำครับเนี่ย ซึ่งที่นึ่งเนี่ยต้องสละมาใช้ในงาน หุงข้าวแบบนี้โดยเฉพาะครับเพราะจะมี ควันไฟและควันไฟและก็ คราบของข้าวเหมาเนี่ยติดอยู่ เดี๋ยวต้องไปดูข้าว กัน นี่โอ้โห เห็นไหมครับ ข้าวหอมมะลิ อีสาน นึ่งใน เตาฟืนครับ <laughs> ที่ดูสวยหรู <laughs> อร่อยครับข้าวนึ่งอร่อยมากครับ ไม่มีกลิ่นควันไฟนะครับเพราะว่าเราเป็นเหมือนคล้ายๆกันนึ่งหรือการอบลักษณะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะจบการนึ่งข้าว เตาฟืน จากเตาที่ผมผลิตเองด้วยครับไว้ณตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ใน โอกาสหน้าหรือคลิปถัดไปครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ